อะไรเงี้ยพี่แนงก็ถวายหลวงปู่
ครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีพี่แนงอย่างเป็นทางการนะครับอ่ะ
สวัสดี
เป็นยังไงบ้างงวดนี้
เอฟซีทุกท่านด้วย
ครับ
สวัสดี คนที่ได้รับชม เอ่องวดนี้ก็ ฝันแล้วเนาะว่าฝันมัน ฝันตั้งแต่วัน ก่อน ก่อน ไม่ ก่อนมันหวยออกบ่หรือว่าหลัง <coughs> ฝันก็จำไม่ได้ลืมเหมือนกันฝัน <laughs> แต่ว่าฝันฝันใหม่นี่แหละฝันล่าสุด
อ๋อ ลืมเหมือนกันเอา ฟันอ๋อฟันหลังหวยออกแล้วอืม
ครับฝันว่าภูขาวนะก็บอก บอกว่าให้เอา เอา อะไรนะเอา
อืม
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะเรียกตรูนะเรียก
ตรูอ๋อ
ไส้นะใช่ไหมเขาเรียก
ไซบ่ตรูเอ๊ะ
ตรูใช่ไหมเขาเรียกเรียกอะไรไส้หรือเรียกอะไร
ไซบ่ เอ็ดก็จำไม่ได้ตรูนะครับภาษาเขมรเรียกตรูคุณผู้ชมจำได้ก็พิมพ์มาได้ตรูใส่บ่
ตรู ตรู <laughs> ตรูเรียกไส้ไหมใส่ไส้ปลาน่ะรอบโบรอบโบหรืออะไรนะ
ตรูไอ้ที่ เออ นั่นแหละไอ้ที่
นั่นไง
ไอ้ที่กันตรึมเขาร้องตรูไอ้ตรูตรู วิเมียนเจริญยางอะไรหรือเปล่านี่เลย
นั่นแหละ นั่นแหละก็ภูเขาบอกว่าเอาเอามาผูกไว้ตรงนี้ให้เขา
เออเนาะ
เราจะเอาไปใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็ ถ้าตีเป็นเลขก็ ใส่ก็ตรูตรูก็จะตีเป็นใส่ก็ห้าเนาะจะตีเป็นห้า
ใส่
เป็นห้าเป็น จองก็เจ็ด
จอง
ครับก็จองก็เจ็ดตรูสองก็ตีเป็นสอง
อืม สองเจ็ด
ครับก็ยังไม่ยังไม่เอามาผูกให้หรอกตรูอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ออกฟันแล้วเอาตรูก็จะเอาตรูมาผูก
ครับ
เอา
ก็จะมาผูก
ตกลง เอฟ ซี จะฟังรู้เรื่องนี้ตรูตรูเนี่ยอะไรฮะตรูเนี่ย
เป็นเขาเรียกรอบเรียกเรียกอะไรเนี่ยรอบเรียกไซนี่แหละจำจำไม่ผิดนะ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จัก <coughs> เรียกอะไรเรียกตรูนเรียกไซไหมไซหรือรอบนี่แหละ
ใส่หรือโรค
เรียกมันเรียกได้หลายอย่างเนาะมันเรียกไซก็ได้ รอบก็ได้ แต่ว่ารอบมันจะเป็นอันใหญ่ไหมไซจะเป็นเล็กๆไหม <laughs> แต่ที่บ้านที่บ้านเราเรียกเรียกตรูเนาะ
อืม
ตรู ตรูรวบตรูรวบเป็น ตรูรวบ เอามาให้มาเอามาผูกเอาไว้ ตรงนู้น
ใครฟันว่าหลวงปู่ใช่ไหม
ครับปูปูขาวนะ
ปูขาวนะครับปูขาวก็บางทีก็จะเป็น
ครับ
ปูขาว
ก็ ก็ลูกตาซอนนะลูกตาซอก็จะเป็นผู้
หลวงปู่ขาวอ๋อ
ลุงผู้ทวงเลยแต่ว่าผมจะเรียกลุงตาซอ
อ๋อคือหลวงปู่สวงอ๋อ
ครับ แต่ ถ้ามามาให้ผมเห็นก็ส่วนมากก็จะเป็น ใส่ชุดขาวนะก็เรียกเขาเขาเรียกแต่ลูกตาซอลูกตาซอนะก็เรียกแต่ปูขาวปูขาว
อ๋อ ปูขาวปูขาว
ลูกตาซอลูกตาซอ
อืมบางทีหลวงปู่ก็จะใส่ชุดขาวด้วยเนาะ
ครับแล้วก็จะผมยาวไม่ไม่ไม่เป็น ไม่ผมโล้น <laughs> ส่วนมากจะเห็นหลวงปู่ก็จะเป็นผมยาวมากกว่า
มีผมยาวส่วนใหญ่เนาะเมื่อ
ครับ
ก่อนหลวงปู่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นเนาะหลวงปู่
ครับแล้วก็ใส่แต่ชุดขาวมา มันมาก็จะเห็นแต่ชุดขาว
อืม
ก็รอบนู้นที่ฝันว่าลุงปู่ขาวมายืนอยู่ตรงนี้ก็เช้ามาก็ปู่ขุนแสนก็ท่านก็ได้บอกว่าจะเอารูปเหมือนหลวงปู่มามาตั้งไว้ที่นี่ อันนั้นก็ฝันก็หลวงปู่มาบอกว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่เขาเขาก็บอกว่าปู่ขาวนะเขาจะเขาบอกว่า ท่านก็บอกว่าท่านจะมาอยู่นี่หลวงปู่ขาว
ครับ
ก็เช้ามาก็ปู่ขุนแสนท่านก็บอกว่า จะเอาจะเอารูปเหมือนของหลวงปู่มาตั้งที่นี่สององค์ ก็ในความฝันก็หลวงปู่มาบอกก่อนอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ปู่ขาวก็มาบอกเหมือนกัน
ว่า
บอกว่าให้เอา ใส่มาใส่มาแขวนไว้ตรงนี้อันหนึ่งอันหนึ่ง
อ๋อใส่คือตรูมาแขวนไว้นะครับ
ครับก็มาแขวนเอาไว้
ใส่
แขวนไว้ฝั่งข้าง
ใส่ ลักษณะยังไงนะพี่เนงคือกลมๆที่เขาทำจากไม้ไผ่
กลมๆไม้ไผ่ยาวๆนะที่
เขาใส่ปลา
ครับ ก็จะมีเขาเรียกงา
อ๋อ
งาบางบางอันก็เป็นจะเป็นงาข้างบางอันก็จะเป็นงาตรงตรงกลางเลย
อ๋อเวลาเวลาปลาเข้าไปก็ออกไม่ได้
ครับ ครับมันจะเป็นใส่เขาเรียกใส่รอบ
อ๋อตรู
อะไรสักอย่าง <laughs> ถ้าจำไม่ผิดก็แต่ที่บ้านเขาเรียกตรูแต่บางพื้นที่ก็เรียกรอบ
รอบอ๋อ
บางพื้นที่ก็รอบเรียกใส่
เรียกใส่
ครับ
อ๋อแต่ทิศพะแต่ทิศพันธ์เรียกตรูไว้ก่อนนะเพราะว่า
ใส่ใส่ปลาแต่ว่า ครับตรูแต่ที่แต่ที่หลักๆเรียกตรูเหมือนกัน <laughs> ตรู
เรียกตรูเลยครับเพราะว่าไซนี่อื้อหือเนาะ
แต่กลัวกลัวมันกลัวเขาใช้คำศัพท์เขาผิดนะ
ครับเนาะแต่ว่าตรูเป็นภาษาเขมรนะครับ
ครับแต่ลูกตาก็จะพูดเป็นเพลง
ตรูหลวงตาจะพูดเป็นเขมรอ๋อ
ครับแล้ว ลูกตาซอเขาจะบอกว่า เกิดจอจุกไทยตรูก็เลยมันยมจองตัวยังอีกตัวมีแน่
อืมที่จริงตรูมันที่บ้านมีอยู่แล้ว
ประมาณอย่างนี้นะ มีอยู่แล้วก็ทิ้งไว้ทิ้งไว้จริงๆทิ้งไว้
ที่บ้าน
อยู่อยู่ในบ้านนั่นแหละแต่ยังไม่ยังไม่มาผูกเพราะทางนี้กลับมาจากบ้านมันนั้นมา มา
อ๋อครับ
มาจากบ้านมาไอ้นี่ก็ วันหวยออกเนี่ยมาแล้วก็ปวดท้องเลยก็คือนั้นก็ฝัน ก็ปวดท้องทางนี้ก็ไปแล้วปวดท้องปวดท้องก่อนนั่นแหละปวดท้องก่อนก่อนไปบ้านก็ไปถึงบ้านก็ว่าจะไปไอ้ซ่อมข้าวเนาะไปว่าที่ข้าวมันบานไม่ขึ้นก็ไปถอนต้นกล้ามาซ่อมตรงไหนที่ว่ามันไม่ขึ้นนะ
อืม อืม
ก็ว่าจะไปซ่อมก็ไปไม่ได้ก็จ้างคนเอาไว้แล้วแม่ยายก็จ้างเอาไว้แล้วก็ให้แต่คน
อ๋อ
ลูกจ้างเอาไป
ครับ
ทางนี้ไปก็ไปนอนไปนอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไปเป็นแม่บ้านก็ไปไปดู
อืม
ไปไม่ได้ก็ปวดท้อง
อ่า
กินอะไรไม่รู้ <laughs> กิน
อ๋อคุณบัวศรีเขาบอกว่าใส่ใส่ค่ะอ๋อใส่ อาจจะใส่แล้วเนาะอ่ะใส่เอาใส่เอาไปใส่ปลาเอาจำง่ายเยอะ
ครับ ก็ ครับก็บางพื้นที่ก็ บางทีที่ผมเคยไปไปบางที่ไซก็คือไอ้นั่นนะข้องไอ้แบบ
คองคองคองก็คือ
ข้องคอยาวนะเขาเรียกไซเหมือนกันไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ใส่ปลาเหมือนกันไอ้ตัวนั้นก็บางพื้นที่ก็เรียกไซเหมือนกันก็เลยแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดก็เรียกไซกับรอบนั่นแหละสองอย่าง
อ๋อใส่ รอบ ถ้า คองคอคองที่ใส่ปลาเขาเรียกอะไรนะน่ะตรูนะเอ้ยตรอตรอเนี่ย
ตรอกเอ่อตรอก
ตรอภาษาภาษาเขมรเรียกตรอนะที่ใส่ปลาเขาเรียกอะไรเนี่ยภาษาเอ้ยต้องมาเรียนภาษา
ตรอก ตรอก <laughs> ต้องเรียก
ไทยละคำแล้วเลย
แต่บางพื้นที่ก็เรียกไซเหมือนกันนะไซปลาเหมือนกันไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตรอกตรอก
เออ ไอไอตรอเนี่ยจะเป็นวงกลมเนาะวงกลมแล้วยาวๆแล้วก็เวลาได้ปลามันก็จะใส่ตรอ
ครับ กลมยาวๆใส่ตรอก
เวลาไปใส่เบ็ดได้เยอะโอ้ปันปิงตรออะไรประมาณนี้เนาะ
แล้ว
บันปิงตรอ
เออ
บางทีก็เมียนแต่ตรอมันเมียนไตร
ทีหลังถึงออม
<laughs> โอ้ยเนาะ
ตะเลิกตรูตะเลิกตรูมันได้มาถึงออมมัว
บานแต่งอ้อมมอสลอไตร
บานกดกระดาม มันกระดามมาเลียตัวสงสงตัว
นะ ภาษาเริ่มจะเยอะแล้วครับคุณผู้ชมเด้ออย่าว่ากันครับก็คือ
ก็ฝันก็ ผมจะตีเป็นเลขเลยผมก็ตีว่าจองก็เจ็ด
อ่ะ
จองก็เจ็ด
อ่ะพี่เนงเดี๋ยวเอาเลขเลยอ่ะ
ตรอกก็ไอไอไอรอบรอบก็ห้านะเรียกไอใส่ใส่ห้าผมเรียกใส่นะใส่มันห้า
อ่า ครับ
แล้วก็มันสองอันก็เรียกเอ่อตีเป็นสองตีง่ายๆแล้วก็ตีเป็นหนึ่งสี่
อืม
ใส่ใส่เหมือนกันสี่เหมือนกัน
ใส่เป็น
ครับ สี่ก็เป็นสี่สองก็ได้สี่หนึ่งก็ได้เพราะว่าใส่มันสองอันใส่ก็เรียกสี่ก็ได้ สี่ก็ได้
อืม
รอบก็รอบก็ห้าก็ได้ ก็ตีผมก็ตีได้หลายอย่าง
อ๋ออันนี้ตีเป็นให้เจ็ดห้าสอง
ครับเจ็ดห้าสองคือ
กับหนึ่งสี่
ครับหนึ่งสี่สองประตู
โอ้หนึ่งสี่ก็งวดก่อนก็หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่เลยพี่แดงให้
ครับ แล้วก่อนก็ผมให้อยู่ให้อยู่ถ้าจำจำไม่ผิดให้อยู่เจ็ด
อ๋อ
เจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งเจ็ดอะไรนี่แหละ
เอา เอาหลักฐานมีอยู่เดี๋ยวกลับด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนงเดี๋ยวขอขอเปิดให้ดูนิดหนึ่งนะหลักฐานที่พี่แนงเขียนให้
ครับ ครับก็มีมีเขียนตัด
ครับเออนี่แหละเลขพี่แนงอ่ะพี่แนงโชว์หน่อยนี่เลขพี่แนงเพราะเราเขียนผิดด้านบน
ครับ <laughs> อันนี้เขียน
ที่ เอฟซี ทวงมาพศ
เขียนครับ
ก กคปกติ
เขียนผิด
กรกฎาคมอ๋อถูกเลยใช่ไหมแก้เลยใช่ไหม
ครับก็ ก็อันนี้อันนี้อันนี้แก้แล้วตอนนี้
เอาแก้แล้วแต่ว่า
ครับ ก็มีมีเล่มหนึ่งที่ว่า
เล่มหนึ่งที่ผิด
ที่ที่ผิด
ก็เลขก็ถูกเหมือนกัน นะครับอืมนี่ครับคุณผู้ชมที่ให้งวดก่อนก็คือ
ครับ ก็มี ครับก็ให้อยู่เจ็ดสี่หนึ่ง
ครับ
ก็ถ้าถ้าใครจะชอบยังไงก็ให้ใส่ผมบอกว่าให้ดึงดึงตัดเอาแล้วก็ให้ให้มาเป็น หนึ่งแปดหกแล้วก็หกสามศูนย์ ก็
ครับ
เลขเลขงวดงวดกันมาแล้วก็จะมันจะมี ถ้าจริงๆจะให้เป็นสี่ประตูแต่ว่าผมตัดออกตัดออกตัดออกประตูหนึ่งว่าผมไม่ชอบตัวนี้ผมตัดออก
อ๋อสี่ประตู อืม
แต่ว่าให้คลิปตอนแรกนะให้สี่ประตู
อ๋อ อืม
แล้วมาท้ายท้ายรอบโค้งสุดท้ายตัดออกออกประตูหนึ่งให้เหลืออยู่สามประตู
ตัดลงประตูหนึ่ง โอ้แสดงว่าถ้าเขาจับถูกนี่เลขแค่นี้เอง
ครับผมก็บอกให้ให้ห้อยห้อยห้อยได้เฉียงได้แล้วถ้าคนชอบ
ห้อยได้ อ๋องวดก่อนนะครับหลักฐาน
ชอบแบบไหน ครับอันนี้งวดงวดงวดที่ผ่านมา
อย่าบอกว่าหวยออกแล้วเอามาโชว์ไม่ใช่นะโชว์ทั้งสองคลิปนะครับไปดูได้ย้อนหลังได้นะครับ
<laughs> ครับ ก็อันนี้ก็
อ่ะ
งวดอันนี้งวดงวดใหม่
เอางวดใหม่เอางวดใหม่ไปเลยนะครับงวด
งวดใหม่ล่าล่าสุดเลยอันนี้
ล่าสุดก่อนไปประเทศ
กัมพูชา
ไปดินแดนหลวงปู่สวง
ครับก็จะไปกัมพูชาก็
วันที่แปด
ครับไม่รู้เหมือนกันยังยังไม่
เดิน เอาเดินทางวันที่แปดดูในคลิปได้นะครับคุณผู้ชมวันที่แปด
ครับ ยัง ยังไม่ได้ไปทำปูแน่ชัดว่าแต่ว่าพิพิธภัณฑ์ก็บอกว่าวันที่แปด
อ๋อ ปู่ว่าจะพาไปวันที่แปดวันที่แปดนี้ก็รีบจะเดินทางเตรียม
ครับ
ของพร้อมแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วก็รายชื่อ เอฟ ซี ที่อ่า ฝาก อ่าเป็นเจ้าภาพของระฆังก็จะเอาไปให้ปู่สวดให้วันที่ น่าจะวันที่เจ็ดนะครับนะก่อนเดินทางวันที่แปดก็ไปทำพิธีให้ด้วยนะครับรายชื่อทุกคนทุกท่านก็จะไปที่ประเทศ
กัมพูชา
กัมพูชาดินแดนหลวงปู่สวงนะครับภูตะแบงด้วยนะครับอ๋อ
ครับ
รับรองนะครับคุณผู้ชมกลับมาคุณผู้ชมนะครับอาจจะมีโชคลาภถูกเลขถูกหวย
แล้วก็
เนาะ
อาจจะไปกัมพูชาแล้วก็ไป
นะพี่แนงก็จะไปด้วย
ขับว่าจะไปด้วยว่าจะไปทำบุญด้วยไป อยากจะไปอยากจะไปทำบุญที่กัมพูชาด้วยแล้วก็อยากไปนั่งสมาธิกับปู่ด้วยอะไรด้วย
อืมที่
หลายอย่าง
มีมีกรดนั่งยัง
กฎมีแล้ว กฎกฎของปู่กุมเสนท่านให้วันนั้นท่านที่นั่งแล้วก็
อ๋ออ๋อ
กางไว้ตรงนู้น
เรือแต่ทิศพันธ์ตัวยังไม่มีต้องไปหาแล้วเนี่ยไปหาตามหลวงพ่อองค์ไหนที่มีกรดเยอะขอในเด้อหลวงปู่
มีกฎ กฎมีแล้ว
ไปหากรดนะเพราะว่าทิศพันธ์ชอบแบบง่ายๆเพราะว่าไปแล้วไม่สบายนะก็ไปลำบากนิดนึง
ครับก็
ดินแดนที่ลำบากแล้ว
ช่วงนี้ไปก็จะเจอมรสุมฝนหน่อยเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนพอดี
อืม
ช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนพอดีเข้าพรรษา
ครับ
เข้าพรรษาเข้าเดือนเดือนฝนพอดีเลยเดือนฝนตก ตกพอดีเลยเดือนนี้เป็นเดือนฝนตกพอดีเลยก็ ช่วงนี้ไปก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าหนึ่งก็คือยุงยุงก็ต้องเยอะแน่นอนเพราะว่า
ครับ
ฝนตกแล้วยุงก็ต้องเยอะ
ครับ
เพราะว่า ทางนี้อยู่สวนยางตลอดจึงรู้ว่า
เยอะอ๋ออ่ะ สรุป
ค่ำๆมาเนี่ย
เยอะอ่ะสรุปแล้วก็คือเลขที่ให้ไปก็คือรอลุ้นอีกจากที่มาจากประเทศ
ครับ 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 กัมพูชาก่อน
นะครับเนาะอาจจะฟันอีกเนาะ
อันนี้ก็ให้เป็นเป็นแนวทางก่อน
เป็นแนวทางก่อน
ครับเอาไป
กลัวจะ
ไปซื้อไปซื้อไอ้ลอตเตอรี่ไว้ก่อน เพราะว่าฝันว่าปู่ให้ จองตรู
จองก็หมายถึงเลข
เลขเจ็ดจองก็เจ็ด
เจ็ด จองก็เจ็ดตรู
ครับตรู ถ้าถ้าตีเป็น ใส่ ใส่หรือรอบรอบก็ห้าอะไรเงี้ยนะถ้าใส่ก็สี่
ตรู ตรูก็วงกลมเลยบ่ ก็ตีเป็น
ก็ มันถ้าผมถ้าผมตีตีเป็นตรูเป็นยาวๆก็ตีเป็นหนึ่ง
อ๋อตีเป็นหนึ่งอ๋อแล้วสี่ตีเป็นไงถึงตีตีเป็นเลขสี่มา
ครับก็ ก็ ตรู
ตรู
ตรูตรูก็สี่เงี้ยนะ
ตรูมันสี่มาจากไหนเนี่ย
สี่ใส่ไง
อ๋อใส่เป็นเลขสี่โอ้ยหนอ
<laughs> ก็มันมันตีหลายๆอย่างมันตีทั้งใส่ทั้งรอบทั้งตรูอะไรเงี้ยนะก็ตีก็ตีหลายอย่างก็ตี ใส่ใส่ก็สี่แล้วก็มันเป็นเป็นเส้นยาวๆก็ตีเป็นหนึ่ง
อ๋อ
ก็ตีเป็นหนึ่ง
ว่าทำไมหากินง่ายตีง่ายเต้ <laughs> อย่าว่ากันเลย เอฟซี
อันนี้ อันนี้ตีแบบแบบธรรมดาตีแบบผมไม่ไม่เป็นนะก็ตีตามตามตามภาษาที่ว่าเห็นนะ
อ้าว บางคนชักจะสงสัยเอ๊ะตรูหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่แนงเอาตรูมา
เดี๋ยวจะเอามามาจองไว้ก่อนนะมามามาผูกตรงนี้เพราะว่าเขาให้ผูกอยู่สองฝั่งนะ
เอามาจองไว้ก่อน เอามาผูกไว้ก่อนอ่ะ สองฝั่ง
ครับฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง
สองฝั่งไอ้เลขสองจะมาอีกหรือเปล่านะเลขสองนี่
ก็ถ้านี่ก็จะ
ปูให้ปูตรูสองอันเลยใช่ไหม
ครับให้ผูกสองอัน
สองอันสองน่าจะมาอีก
ก็ให้ผูกสองอันก็ผมจึงให้ว่าจองเจ็ด รอบหรือใส่ใส่รอบก็ได้รอบก็ห้าก็
อืม
มันมีสองอันก็สอง
ครับสอง
ครับก็ตัวบนก็จะเป็นจะเป็นเลขเต็มเลยก็อันนี้ก็จะตีเป็นใส่ใส่ก็สี่แล้วก็มันเป็นเส้นยาวๆก็ตีเป็นหนึ่ง
ใส่ก็สี่ ครับ
ก็จะดึงเป็นสองไปก็ได้จะตีเป็นเป็นข้างล่างถ้าถ้าดึงถ้าดึงไปก็จะเป็นหนึ่งสองก็ได้ หนึ่งสอง
อ่ะ
สี่หนึ่งสองอะไรเงี้ยนะ
สี่หนึ่งสองก็ได้
ครับจะดึงจะดึงไปสามตัว
ครับ
ถ้าดึงไปสามตัวก็ดึงสี่หนึ่งสองไป อ่า สามตัว
มีแค่นี้เลขมีแค่นี้ไม่มีเยอะ
ครับ ไม่มีเยอะ
สองหาง
สองหางก็
อ่า โอ้ ครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับพี่แนงมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับสุดท้ายนี้นะครับอ่ะ
ก็ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านถูกหวยถูกเบอร์กันทุกท่าน
ก็อ๋อ
ขอให้โชคดีกันทุกทุกท่าน
ครับผิดบ้างถูกบ้างแต่งวดนี้มาเต็มเต็ม
ครับก็
หลังจากที่ไม่เข้าเนาะ
ครับไม่เข้ามาสองงวดบ่
ครับก็ก็มาอีกแล้วเนาะ
ไม่เข้า ครับ ก็
ครับ
นี่ก็ ก็ต้องรอว่า บางทีไปกัมพูชาฝันจะเปลี่ยนไหมหรือว่าแบบไหนก็ต้องดูต้องดูอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เอ่อ